สวัสดีครับ พวกผมตัวแทนจากกลุ่ม 5 กับผม นายธนาธรดวงศรีเสน นายนภิชพลสมัครสมาน และนายชยพลมูลแดง วันนี้พวกผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวัดพระแท่นศิลาอาสน์และประวัติความเป็นมา ไปรับชมกันเลยครับ
พระแท่นศิลาอาสน์นั้นนะเดิม ที่ตั้งของ พระแท่นศิลาอาสน์นี้มีชื่อว่าเมืองกัมโพชนคร ในยุคสมัยเมืองเฉลียง ตอนปลายของสุโขทัย นะ ประวัตินั้นก็มีว่า มีนายพรานคนหนึ่งเนี่ยเข้าป่าล่าสัตว์ ได้เอา เครื่องมือล่าสัตว์วางไว้บนแท่นหินแล้วหลับไป ลุกขเทวดา ได้มาเข้าฝันและปรากฏขับไล่ให้เอาของออกจากแท่นหิน แห่งนี้นายพรานจึงไปเล่าให้ฤาษีฟังนะเพราะว่าประวัติก็จะมีไว้อย่างนี้ นะเมื่อนายพรานไปเล่าให้ฤาษีฟังแล้วเนี่ย ฤาษีก็มาดูนะว่าเป็นแท่น หินเป็นแท่นหินศิลาที่มีความกว้าง8 ฟุต ความยาว9 ฟุตสูงขึ้นมาจากพื้น3 ฟุต จึง รู้ว่าเป็น จึงได้รู้ว่าเป็นที่ประทับ เรียกว่าเป็นแท่นนั่งของพระโพธิสัตว์ทั้ง5พระองค์นะได้มานั่งอธิษฐานจิตที่พระแท่นนี้นะ ตอนที่ พระโพธิสัตว์ยัง อยู่ ในพระชาตินะชื่อว่า พระ กกุสันโธก็คือพญาไก่ กัสสโปคือพญาเต่า นาคมโนคือพญานาค โคตโม พญาโคทั้งสี่องค์นั้นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ตามภาพนี้นะได้เป็นพระอรหันต์ไปทั้งสี่พระองค์ ยังเหลืออีกหนึ่งพระองค์นั้นก็คือพระศรี อริยเมตไตรนะ หรือที่เรียกว่าสีหเมตโตหรือพระศรีอริยเมตไตรนะ ซึ่งจะบังเกิดขึ้นใน หลังจาก พุทธกาลนี้นะ ก็จึงได้แจ้ง ไปที่เมือง เฉลียง เมืองเฉลียง ก็คือสุโขทัยนะ เจ้าเมืองเฉลียง จึงให้อมาตย์พราหมณ์นะเห็นจริงดังนั้นได้ตัด จึงได้มาสร้าง มณฑป แล้วก็มีการเฉลิมฉลองตั้งแต่นั้นมานะมีการฉลอง3 วัน 3 คืนนะ จากเริ่มต้นเนี่ยที่ได้มีการเฉลิมฉลองงานนมัสการพระแท่นเนี่ย3 วัน 3 คืนก็มาเป็น9 วัน 9 คืน แล้วก็มาเพิ่มเป็น12 วัน 12 คืน นะ ในสมัยพระเจ้าบรมโกศ ปีพ.ศ. 2283 สมัยกรุงศรีอยุธยา นะ ได้สร้างวิหาร ก็คือได้สร้างวิหารคล่อมไว้อีกชั้นหนึ่ง พระเจ้าบรมโกศเป็นองค์ที่สองของพระเจ้าเสือหรือหลานชายพระนารายณ์ สมัยธนบุรีพ.ศ. 2313 พระเจ้าตากสินได้เสด็จมาประทับ ขบวน มาปรับขบวนพระฝางเสด็จได้มาแวะ นมัสการพระแท่น ได้ชมชกมวย เราจึงได้มีพระยาพิชัย ดาบหักนะ ซึ่งเป็น ตอนนั้นถ้าจะเป็นทองดี
อ๋อ
นะทองดีตามเรื่องของพญาพิชัยนะที่เราได้ทราบกันนะ นี่เป็นประวัติเบื้องต้นพอปีพ.ศ. 2450 ได้เกิดไฟป่าไหม้ แล้วก็ไหม้วิหารหลังใหญ่นี้หมดเลยเนาะ หลังใหญ่นี้ถูกไฟป่าไหม้หมด ตอนนั้นการปกครองของสงฆ์ยังเรียกว่าเป็นมณฑลภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกจึงได้รับภาระหน้าที่มาบูรณะวิหารหลังใหญ่นี้และบานประตูวิหารก็ได้นำมาจากวัดใหญ่เนาะ บานประตูวิหารนี้ แต่เดิมนั้น มี วิหารหลังใหญ่นี้เนี่ยมีระเบียง ยื่นไปทางด้านทิศเหนือ ยื่นไปที่ศิลาบ้วนพระโอษฐ์ แต่หลังจากถูกไฟไหม้แล้วเนี่ย ระเบียงได้ทำการบูรณะแล้วระเบียงด้านทิศเหนือนั้นจึงหายไป นะจึงเหลือด้านทิศเหนือจึงเหลือแต่ศิลาบ้วนพระโอษฐ์ นะอันนี้เรียกว่าศิลาบ้วนพระโอษฐ์
ครับ
แล้วก็มีวิหารเดียวที่ไม่ถูกไฟป่าไหม้ ในวิหารนั้น ก็จะ มีหลวงพ่อธรรมจักรเป็นวิหารเล็กทางด้านซ้ายมือของวิหารใหญ่อยู่ในวิหารเล็ก
ครับ
จึงได้มีชื่อว่าหลวงพ่อธรรมจักรกันไฟในวิหารเล็กด้านซ้ายมือ ของวิหารใหญ่ พระแท่นศิลาอาสน์นี้ยังมีเรื่องเล่าไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาทำภัตกิจและได้ฉันภัตตาหารที่พระแท่นนี้พระอานนท์ได้ล้างบาตรของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปแขวนตากไว้ ที่ต้นพุทราแขวนบาตรเดี๋ยวเราจะออกไปชมได้พุทราต้นนี้ขึ้นอยู่บนกำแพง นะเรียกว่าต้นพุทราแขวนบาตรของพระพุทธเจ้า
ครับผม
จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา ไม่มีเสาหลักเมือง กำลังจะสร้างเนาะ
ใช่ครับ
จึงใช้สัญลักษณ์มณฑปของพระแท่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะ
ครับ
พระบรมฉายาลักษณ์ที่เราเห็นทั้งหมดในวิหารนี้ ทุกพระองค์ได้เสด็จมานมัสการพระแท่นนะ รัชกาลที่ 4ทรงเสด็จมาเมื่อตอนทรงผนวด นะรัชกาลที่ 5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เสด็จมาเมื่อวันที่ 24 ตุลา 2444 นะร.5 ได้เสด็จ และอีก 7 ปีต่อมาพ.ศ. 2451 เมื่อกี้ได้เล่าไปแล้วว่าเกิดไฟป่าไหม้นะ โอเคนะแล้วก็พระประธานในวิหารนี้ มีหลายองค์นะแล้วก็ องค์ที่สำคัญนั้นก็คือองค์กลาง องค์กลางนี้มีชื่อว่า พระพุทธ อะไรนะเดี๋ยวดูสิ มีชื่อว่า พระพุทธนิรันดร นะนึกชื่อไม่ออก นะพระพุทธนิรันดรนะเป็นพระประธาน นะ นะ ในหลวงร.9ของเราเสด็จมาเมื่อปีพ.ศ. 2501นะในหลวงร.9ได้เสด็จมานมัสการพระแท่นหรือว่าเสด็จเยือนภาคเหนืออุตรดิตถ์ และปีพ.ศ. 2550 นั้นร.10ได้เสด็จ มาเป็นประธานยกช่อฟ้าตอนนั้นยังดำรงพระยศเป็นพระบรมโอสาธิราชนะพระพี่นางพระเทพ นี่ก็เสด็จมา และนี่เป็นประวัติคร่าวๆพระแท่นศิลาอาสน์นั้นมีงานนมัสการพระแท่นในวันขึ้น8ค่ำเดือน3ถึง15ค่ำเดือน3ของทุกปี นะเป็นงานใหญ่อย่างที่พวกเราได้ทราบกันแล้วนะแล้วก็คงจะได้มาร่วมงานกันแล้วด้วยนะ แล้วมีอะไรอีกไหมที่เราจะอยากรู้อีก
ที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์มีการถ่ายทอดความรู้ให้เยาวชนยังไงบ้างครับ
ถ่ายทอดให้เยาวชนยังไงบ้าง ก็แต่ละ ที่มาก็ได้มีการ บรรยายให้ฟัง แบบเรานี่แหละ
ครับ
นะแบบในกลุ่มอย่างเงี้ยที่จะมาที่ได้ศึกษาแต่ว่ามัน ไม่ได้มีโครงการ ที่จะ
จะสร้าง
ถ่ายทอดหรือเผยแผ่
อย่างเป็นทางการครับ
นะใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ
แล้วนอกจากว่าเวลาที่จะมาอยากจะทราบประวัติ ก็ พอจะเล่าให้ฟังได้บ้างเนาะ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วมันมีประวัติที่อยู่ใน จดหมายเหตุที่บันทึกไว้ มันต้องค้นคว้าอย่างนั้นต้อง มันมีอยู่นะในจดหมายเหตุมี ได้กล่าวถึงพระแท่นศิลาอาสน์เพราะว่าเป็นโบราณสถาน นะ อีกที่หนึ่งที่เป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
และสถานที่ในวิหารนี้ก็มีพระเจ้าแผ่นดินของเราหลายพระองค์นะพระแท่นนั้นมีความกว้าง8ฟุตใช่ไหมความยาว9ฟุตสูงขึ้นมาจากพื้น3ฟุตนะแต่ถ้าเดิมถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ญาติโยมก็สามารถที่จะปิดทองได้ถึงพื้นพระแท่นแต่เนื่องจากว่าพอเป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยญาติโยมมากราบไหว้บูชาแล้วก็งัดแงะกลับไปบูชา จึงทำให้พื้นพระแท่นนั้นเกิดความเสียหาย
ครับ
จึงได้ปิดก่ออิฐถือปูนสูงขึ้นมาในระดับนี้ เพื่อให้โยมได้ปิดทองได้ถึงพื้นพระแท่นนะ
ครับ
อ้าวมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วครับ
ที่ยังสงสัยนะ อย่างนั้นก็ขอเจริญพรทุกๆท่าน นะ อ้าวอายุวัณโณสุขังพลัง นะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลวงตาครับ
อ้าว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 